สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับผมมาพบกับพรชัยตะกร้ออินดี้นะครับก็วันนี้จะเดินทางไป อำเภอนะครับเพื่อที่จะจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะครับให้ที่บ้านนะครับ โอเค เจอกันนะครับผมที่อำเภอนะครับ Let's go
โอเคครับผมก็ใครเจอกลางทางยังไงตรงไหนก็สามารถทักทายกันได้นะครับผม โอเค go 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 ก็ผ่านสี่แยกของหมู่บ้านนะฮะ เดี๋ยวไปนะครับผม ตรงนี้ก็ ไปเรื่อยๆนะครับผม ไปอำเภอกระสังด้วยกันนะฮะ จัดไป โอเค go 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 นี่ก็เป็นป้อมป้อมยามนะครับ ก็ตรวจรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านนะครับก็ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ โอเคก็ ข้างหน้าก็จะเป็นโรงเรียนนะฮะข้างหน้าก็จะเป็นโรงเรียนนะครับโรงเรียนบ้านสวายสองครับผมซ้ายมือนี่นะฮะ ถือว่าผมเป็นศิษย์เก่านี่โรงเรียนบ้านสวายสองตอนนี้ก็กำลังจัดกีฬานะครับ ฟุตบอลเจ็ดคนนะครับกีฬาฟุตบอลเจ็ดคนนะครับ กำลังจัดอยู่นะครับก็มีสมาชิกมาร่วมเตะด้วยกันหลายทีมนะครับ ก็ขอบคุณมาณโอกาสนี้ที่มาร่วม ร่วมช่วยกันนะครับ สำหรับศิษย์เก่าแล้วก็ คนที่มาเตะฟุตบอลด้วยกันนะครับก็ที่รักอาชีพในความ เป็นกีฬานะครับ กีฬาก็ย่อมมีแพ้มีชนะเป็นเรื่องปกติธรรมดาเนาะอ่ะโอเค เราก็จะไปต่อนะฮะอันนี้เข้าสู่หมู่บ้านกะลันแล้วนะฮะ ก็ช่วงนี้ก็อาจจะมีช่วงของเทศกาลเนาะ อาจจะมีรถมีรา อ่าบ้างเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับผม สี่แยกสามแยกข้างหน้าเนาะ เราก็จะเลี้ยวซ้ายนะเลี้ยวซ้ายไปกระสัง ด้วยกัน เลี้ยวขวาเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวา โอเค เดี๋ยวพ้น จากหมู่บ้านตรงนี้ก็จะยิงยาวๆไปเลยนะครับผม จวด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  สำหรับ ก็ตามท้องทุ่งนาในตอนนี้ก็ เกี่ยวข้าวกันเรียบร้อยหมดแล้วเนาะช่วงเทศกาล ช่วงนี้ ก็บรรยากาศ ร้อนนะครับช่วงช่วงเช้าอาจจะหนาวนะครับช่วงบ่ายร้อนร้อนมากเลย ตรงนี้ก็ ผ่านสู่เข้าจะสู่ตัวอำเภอ กระสังนะฮะ เส้นทางตรงนี้เป็นเส้นทางโล่งนะครับปลอดภัยจากหมู่บ้าน นะก็ขับขี่ปลอดภัยด้วยนะครับผม ขี่ปลอดภัย ผมก็จะไม่ได้ขี่เร็วอะไรมากมายนะฮะ ผมสายเรื่อยๆนะครับผม <laughs> ไม่ใช่เช้านะครับสายฮะ <laughs> ก็บรรยากาศท้องทุ่งนา นะฮะ ประมาณสามโมงกว่าแล้วนะครับสามโมงกว่าอันนี้ ไปจ่ายค่าไฟให้ ที่บ้านนะครับจ่ายค่าไฟให้ที่บ้าน อ่า โอเค ในจุดตรงนี้ก็ จะเข้าสู่ตัวอำเภอนะครับ ตรงนี้ก็จะเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวา สู่ตัวอำเภอกระสัง นะฮะนะฮะ โอ้ เลี้ยวขวาตรงนี้ ไป ไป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  ก็สำหรับใครที่ ชอบในความเป็นเนื้อย่างนะครับ เนื้อย่างเกาหลีเนาะเนื้อย่างเกาหลี นะครับนี่ร้านจะอยู่ซ้ายมือของผมนะครับร้านจะอยู่ซ้ายมือชื่อว่าแก่นจันนะเองนะฮะร้านแก่นจันนะที่กระสัง ก็คนที่อยู่ในอำเภอกระสังย่อมรู้จักดีอยู่แล้วนะครับร้านแก่นจันกระสังนะครับ ก็จะมาแวะเวียนมากิน อยู่นี่เป็นประจำนะฮะ คนที่ชอบมากิน เนื้อย่างนะครับโอเค ไปแล้วนะ เข้าสู่ตัวเมืองอำเภอกระสัง สี่แยกตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสี่แยกวัดใจอีกสี่แยกหนึ่งนะฮะ เพราะว่า มันเป็นที่หลบตาด้วยนะครับถ้าใครขับเร็วก็ระมัดระวังด้วยนะฮะ ข้างหน้าก็เช่นเดียวกันนะครับผมก็ไม่ต่างอะไรสี่แยกเมื่อกี้ <laughs> มันเป็นที่หลบตานะครับ ถ้าใครพรวดพลาดเข้าไปก็ ไปแปะกันอยู่ข้างหน้านั่นแหละฮะผม เจอบ่อยนะครับเจอบ่อยแถวๆนี้เพราะว่าเป็นมันมองไม่เห็นเนาะ เนื่องจากอาคารสถานที่บังไปหมดนะครับ
อืม
ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดนะครับข้างทางรถไฟนะครับผม
อ๋อ
นี่ข้าง ซ้ายมือ อ่า ก็จะมีแฟลตส่งพัสดุแล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นนะฮะ ที่แรกนะครับผมทวีกิจก็อยู่ซ้ายมือนี่นะฮะ อ่าเราก็จะขึ้น ทางรถไฟ รถไฟรถไฟรถไฟมาตามมารถไฟ นะฮะโอ้ยุค
โอ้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 จะลอยดีเลย
ยุคเก้าสิบก็ต้องรู้จักแล้วครับ <laughs> มานีมานะตามมารถไฟนนละ <laughs> ตอนนี้ก็ประมาณสามโมงกว่าแล้วนะครับก็เด็กนักเรียนก็จะ เลิกเรียนแล้วนะครับ เด็กนักเรียนก็จะเลิกเรียน รถก็จะเริ่มเยอะเพราะว่าเด็กนักเรียนเลิกเรียนแล้วนะครับ เป็นเรื่องปกติเนาะเป็นเรื่องปกติที่ รถตรงนี้ก็จะรถติดนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะ มาที่ส่วนใหญ่ก็จะคือมาตลาด นะครับตลาดจะอยู่ขวามือนะฮะ เนี่ยที่เขาเลี้ยวขวาตรงนี้ครับเข้าไปตลาดเลยนะครับ ถือว่าเป็นตลาดเก่าก็ว่าได้นะครับเป็นตลาดเก่าแก่นะครับ ในจุดตรงนี้นะฮะ ก็ข้างหน้าก็จะเป็นโรงเรียนอำเภอกระสังนะครับผมโรงเรียนอำเภอกระสังนะครับซ้ายมือเนี่ยครับ โรงเรียนอำเภอกระสังตอนนี้เด็กนักเรียนก็เลิกเรียนแล้วนะครับก็ทยอยกลับบ้านกันนะครับ แอดมินเองก็ไม่ได้เรียนอยู่ที่นี่นะครับ <laughs> เรียนจบที่โรงเรียนสวายสอจบมัธยมต้นแล้วก็เข้าสู่ <laughs> ร่มผ้ากาสาวพัสเลยเลยไม่ได้เรียน มัธยมปลายเหมือนเด็กๆน้อยนะฮะ <laughs> ตอนนี้ก็ ร้านขายของร้านขายน้ำขายกาแฟก็อยู่บริเวณนี้นะครับ เยอะเช่นเดียวกันนะฮะ ข้างหน้าก็จะเป็นสี่แยกอำเภอ นะครับ เลี้ยวซ้ายผ่านตลาดนะครับไม่ใช่แล้วนะฮะไม่ใช่ตลาดแล้วนะครับผม ผ่านตลอดนะครับผมมุ่งหน้าสู่อันนี้เส้นนี้ก็คือจะเส้นกระสังสุรินทร์นะครับ เส้นกระสังสุรินทร์ตรงอย่างเดียวก็สุรินทร์เลยนะครับผม ข้างหน้าซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นสถานีตำรวจนะครับ นี่ก็จะไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟ จ่ายค่าน้ำค่าไฟ ที่ตัวอำเภอกระสัง ไม่ไกลนะครับไม่ไกลไม่ไกลออกจากตัวอำเภอ ไม่ถึง ไม่ถึงกิโลนะครับไม่ถึงกิโล ประมาณห้าร้อยเมตรก็ได้นะฮะ เนี่ยจะอยู่ข้างหน้าปั๊มปตทนะครับตรงข้ามปั๊มปตทนะครับ ที่จ่ายค่าน้ำค่าไฟนะครับ สำหรับหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านในเขตอำเภอกระสังนะครับก็ นี่นี่คือจะเป็นสามล้อนะครับโอ้หาดูได้ยากแล้วนะครับแต่แถว อันอื่นยังไม่ค่อยเห็นแล้วครับสามล้อนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถกระบะอะไรกันหมดแล้วเนาะ ยากมากที่จะเห็นสามล้อในบริเวณแถวๆนี้นะครับ นี่ถึงแล้วนะครับ เนี่ยที่จ่ายค่าน้ำค่าไฟเนี่ยครับจะอยู่ขวามือนะฮะ ตอนนี้รถรถเยอะด้วยนะครับรถเยอะ รถเยอะข้ามก็จะยากยากยาก เนื่องจากเนื่องจากเทศกาลนะครับเนื่องจากเทศกาลก็เลย จะข้ามถนนทั้งทีก็ยากนะครับเนื่องเนื่องจากว่าถนนเส้นนี้เป็นถนน โล่งนะครับ ถนนใหญ่เส้นหลัก ก็เลยเขาต้องทำความเร็วนะครับ ดูรถไม่ดีอาจจะเกิดอุบัติเหตุก็ได้ โอเคเดี๋ยวเราก็จะไปจ่ายค่าไฟให้เรียบร้อยก่อนแล้วเราก็จะเดินทางกลับบ้านด้วยกันโอเคขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับที่กดติดตามฝากติดตามฝาก subscribe ฝาก เป็นกำลังใจให้เอดมินด้วยนะครับ ขอขอบคุณมานามาณโอกาสนี้ด้วยนะครับผมขอขอบคุณและสวัสดีนะครับถึงจ่ายค่าไฟแล้วโอเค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 